มาทีนี้มาในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในเด็กเล็กนะครับผู้ปกครองชาวอำเภอหาดใหญ่ครับพาบุตรหลานฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เสริมภูมิต่อเนื่อง ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ย้ำวัคซีนยังมีความจำเป็น โดยเฉพาะเด็ก หก เดือนถึง สี่ ปี และกลุ่ม หกศูนย์แปด ครับ ที่โซนห้องตรวจกุมารเวชกรรมชั้น สอง โรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับบรรดาผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเด็กอายุ หก เดือนถึง สี่ ปี เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ลดความรุนแรงของโรค ลดภาวะแทรกซ้อนหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ขณะที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานมารับบริการ นอกจากนี้ครับยังให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีด้วยครับ
นายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่กล่าวว่าประเทศไทยผ่านการระบาดของโควิด สิบเก้า มาหลายระลอกแล้วคาดว่าในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าจะมีการระบาดอีกครั้งซึ่งการฉีดวัคซีนยังเป็นหัวใจสำคัญในการลดความรุนแรงและลดการเกิดภาวะโรคแทรกซ้อนโดยเฉพาะในเด็กเล็กและกลุ่ม หกศูนย์แปด ซึ่งเสี่ยงต่ออาการแทรกซ้อนหลังจากติดเชื้อจึงอยากเชิญชวนผู้ปกครองพาบุตรหลานมารับการฉีดวัคซีนโดยเรื่องนี้ทางรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขมีวัคซีนเตรียมความพร้อมอย่างเพียงพอและผู้ปกครองไม่ต้องกังวลในเรื่องของผลข้างเคียงขณะที่โรงพยาบาลได้มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์อย่างต่อเนื่องสามารถติดต่อผ่านโรงพยาบาลได้โดยตรงหรือหากไม่สะดวกนะคะเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะไปให้บริการถึงโรงเรียนค่ะ
วัคซีนตัวนี้เอ่อเรียกว่าผลข้างเคียงน้อยมากนะครับแล้วก็พบว่าการฉีดหลายอย่างก็ไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับหลายครั้งนี้เราฉีดกันแบบ ฉีดขวาฉีดซ้ายเลยนะครับคือว่าฉีดวัคซีนหลายอย่างในครั้งเดียวกันสมัยก่อนยังบอกคอยสักสองสามเดือนแล้วค่อยฉีดตอนนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับจากการที่เราได้ฉีดมาระยะหนึ่งแล้วพบว่าไม่มีผลหรือความแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแนะนำว่าฉีดไปดีกว่าไม่ฉีดครับครับ
ด้านผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาฉีดวัคซีนบอกว่าไม่กังวลเรื่องผลข้างเคียงจากวัคซีนนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญกว่าคือบุตรหลานต้องมีเกราะภูมิคุ้มกันโรค ซึ่งในโรงเรียนมีเด็กจำนวนมากนะครับ การควบคุมให้เด็กสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาก็เป็นเรื่องยาก แม้ว่าทางโรงเรียนจะเน้นย้ำแล้วก็ตาม ดังนั้นควรฉีดวัคซีนป้องกันไว้ดีกว่าครับ
ก็ช่วงโควิดช่วงนี้ก็ระบาดก็คือกลัวมาก ก็พยายามโทรหาครูประจำชั้นบอกว่าให้ดูด้วยว่าเออใส่แมสไหมเข้าใกล้ใครมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะถามอ่ะเออฉีดแล้วยัง เด็กฉีดแล้วยังเด็กฉีดเข้าไปยัง บอกน้องบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาฉีดวัคซีนนะลูกพูดได้นะเดี๋ยวมาฉีดวัคซีนนะลูกเดี๋ยวลูกก็คือต้องนอนให้ดีกินน้ำให้มากเดี๋ยวพรุ่งนี้ยาพามาฉีดวัคซีนค่ะ